สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวสวนไผ่ซางหม่นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้วันที่ สิบ ตุลาคม พศสองห้าหกสี่ นะคะ วันนี้จะมาทำหน้าที่แทนท่านผู้การนะคะ พอดีท่านผู้การติดธุระนะคะ มาไม่ได้ แล้วเราก็จะพามาเที่ยวสวนแทนนะคะ ไปเลยค่ะ นี่จะเป็นต้นผักหวานป่านะคะ ที่เราเตรียมมาปลูกวันนี้นะคะ นี่จะเป็นผักหวานที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปลูกใต้ต้นตะขบอ่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณต้นตะขบนะคะ ที่เราปลูกผักหวานป่าไว้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่างอก งอกได้ประมาณนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้จะงอกเยอะหน่อยนะคะ มีแดดรำไรค่ะ นี่ก็ใช่นะคะ เพิ่งงอกค่ะเนี่ยใต้ต้นตะขบมีแดดรำไรค่ะ ตอนนี้ก็จะเข้ามาในสวนนะคะ สวนไผ่ เราก็จะมาหาหน่อไม้กันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปหาหน่อไม้กันค่ะ เดินชมสวนไปด้วยหาหน่อไม้ไปด้วยนะคะ เจอหน่อไม้แล้วนะคะ ก่อนที่มันจะบินนะคะ เราก็จะตัดไปให้หมดนะคะ หน่อที่ยังไม่บินก็มีนะคะ นี่กำลังงามเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นกิ่งที่เราตอนไว้นะคะ บางหน่อก็เน่านะคะ หน่อเน่า เสียดายจัง ตรงนี้ก็จะมีหน่อให้ตัดบ้างนะคะ หน่อมันฝ่อค่ะ ส่วนมาก ตรงนี้ก็บินหมดแล้วค่ะ ตัดไม่ได้ละ บริเวณนี้จะเป็นทางเดินนะคะ แต่ว่ามันจะไม่เหลือทางเดินแล้ว เพราะไผ่มันโตมากค่ะ สูงมากค่ะ สูงมากจริงๆ สวยงามมากค่ะ ดูรอบๆนะคะ รอบข้าง งามจริงๆค่ะ วันนี้เราก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนนะคะ เพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ